สวัสดีครับวันนี้ เอาความรู้เกี่ยวกับพระสาย ลูกศิษย์สร้าง ลูกศิษย์สร้างก็คือ ขออนุญาตจากหลวงปู่สังวาลเพื่อไปจัดสร้าง พระนะครับไม่ใช่ สร้างแล้วก็มาขอที่หลัง คือพระเนี่ย ต้องขอก่อน ขออนุญาตจากหลวงปู่ก่อนแล้วค่อยไปจัดสร้างที่หลัง แล้ว ผมจะรุ่นที่ผมเอามาลงไว้เนี่ย ก็คือเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้รับความนิยมในที่นี้ก็คือ เห็นหมุนเวียนในท้องตลาดเยอะ บ่อยชินตาแล้วก็มีราคาเช่าหากันนะครับ มันก็จะมีรุ่นอื่นๆก็มีครับรุ่นอื่นที่ ลูกศิษย์สร้างแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ หรือว่าราคาอาจจะไม่แพง ผมก็เลยไม่เอามานะครับอย่างเช่น พระบัวบานนะครับเคยเห็นไหมครับเอสีพระสีขาวที่ข้างหลังจะมีเกศาของหลวงปู่ด้วยครับ รุ่นนั้นก็ลูกศิษย์สร้างเหมือนกัน สายลูกศิษย์สร้าง รุ่นแรกเลยที่ได้รับความนิยมเลยแล้วก็ราคาแพงที่สุด ทำออกมาน้อยที่สุดก็คือ รูปงารุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสองชุดด้วยกันคือรุ่นหนึ่งแจกอุปถากอันนั้นไม่ต้องไปคิดเลยครับอันนั้นราคาไม่มีแน่ๆเพราะว่าไปแจกพระแจกอุปถากกัน ผมว่า คงไม่มีใครขายแล้วครับตัวผมก็คงไม่ขายเหมือนกันตีราคาไม่ได้ครับรุ่นนั้น แล้วก็อันนี้ครับเป็นชุด2ก็คือเป็นรูปเหมือนรุ่นหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นชุดที่2ชุดที่2เนี่ยก็จะเป็นห่มเฉียง แล้วก็มีรองลงมาก็คือเป็นรูปเหมือนเหมือนกันครับรูปเหมือนงารูปเหมือนหลวงปู่ เป็นรุ่น2รุ่น2นี่จะห่มดอง2รุ่นเนี้ย จะเป็นฝีมือช่างป๊อกเป็นคนแกะ2รุ่นนี้นะครับ ช่างป๊อกจะแกะแค่พระ2รุ่นนี้เท่านั้นจำให้ดีนะครับ ลองไปดูเปรียบเทียบหารูปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก็ได้ ว่าเนี่ยสองรุ่นเนี้ย ลายมือจะเหมือนกันเลยลายมือในที่นี้ก็คือการแกะครับ เหมือนพวก เป็นลายมือตัวหนังสืออย่างเงี้ยคือจะดูแล้วก็จะรู้เลยว่าคนนี้ใครเป็นคนแกะใครเป็นคนแกะ เนี่ยนะครับสองรุ่นเนี้ย รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ย จะได้รับความนิยม ที่สุดในบรรดาลูกศิษย์สร้าง รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองฝีมือช่างป๊อก แล้วต่อมานะครับต่อมาหัวข้อที่3ถึงหัวข้อที่5เนี่ย จะเป็น หัวข้อที่3หัวข้อที่5ก็จะเป็นพวกฝีมือพระเณรในวัดนะครับพวกหลวงพี่ชาติไอ้ปูไอ้ขวัญไอ้ฟูอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนบวชเป็นเณรมันก็ ไอ้พวกเนี้ยก็เป็นลูกศิษย์ช่างป๊อกหมดนะครับช่างป๊อกก็เป็นคนสอนเขาทั้งหมด หลวงพี่ชาติเมื่อก่อนตอนนั้นก็เป็นเณรแต่ตอนนี้เป็นพระแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังท่านก็ยังบวชอยู่ที่จังหวัดตาก นะครับก็จะมีพวกรูปเหมือนงา ฐานก็จะมี2อย่างฐาน แกะว่าวัดสังฆทาน ฐานแกะว่าธีรปัญโยธีรปัญโยก็คือมาจาก อาจารย์สัมพันธ์นะครับ เป็นฉายาทางธรรมของท่าน ก็คืออาจารย์สัมพันธ์ธีรปัญโย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพระเล็บมือ ก็จะเป็นหน้าของหลวงปู่ครับ นี่แหละครับ ก็ ต่อมาก็จะเป็นข้าวก้นบาท ข้าวก้นบาท ที่องค์สีขาวครับที่หลวงปู่นั่ง แล้วก็ นั่งเต็มองค์นั่งสมาธิแล้วก็มีประคำห้อย ก็ข้างหลังเป็นรูปเรือ อันนั้นน่าจะปี39มั้งครับ นะครับตั้งแต่หัวข้อที่1ถึงหัวข้อที่6เนี่ย อาจารย์สัมพันธ์เป็นคนขออนุญาตจัดสร้างทั้งหมดเลยนะครับ อาจารย์สัมพันธ์ทั้งนั้น แล้วต่อมาหัวข้อที่7คือเหรียญฉลองเรือครับเหรียญฉลองเรือปี40อันนี้ก็ลูกศิษย์ขออนุญาตจัดสร้างเหมือนกัน น่ารุ่นนี้ผมว่าน่าจะสร้างนำมาถวายมั้งครับ ใช่น่าจะสร้างเสร็จแล้วแล้วก็นำมาถวายโดยไม่ได้เอา ไปจำหน่ายที่อื่นอะ คือสร้างเสร็จแล้วก็เอามา ให้ทางวัดเลย 100% นะครับ แล้วก็ รุ่นที่8ก็คือเหรียญเสมาตอง9ครับ เหรียญเสมาตอง9นี่อาจารย์ สงกรานต์วัดศรีทองคำเพื่อหน่อยจะใส่เป็นลูกศิษย์นะครับ มาขอ หลวงพ่อสร้างเหมือนกัน รุ่นนี้ก็มีหลาย ชุบครับเรียกว่าหลายชุบนะมันเป็นเหรียญชุบมันไม่ได้เป็นเหรียญกระไหล มีเหรียญชุบทอง เหรียญชุบทองสามกษัตริย์ชุบทองลงยาอะไรพวกนี้ครับมีได้รับความนิยมแตกต่างกันไป แล้วก็ หัวข้อที่9ก็จะเป็นรูปหล่อครับรูปหล่อลอยองค์รูปหล่อหลวงพ่อ เป็นก้นถ้วย อันนี้ก็ได้รับความนิยมจาก วงการ ราคาก็อยู่หลักพันครับ หลักพันกลางๆ 4-5 พัน 6,000 แล้วแต่สภาพ กันไป เนี่ยครับอันดับ ข้อหนึ่งเลยเนี่ยก็คือถ้าเปรียบกับ พระของหลวงปู่ที่หลวงปู่จะสร้างเอง ก็เปรียบเสมือน พระเครื่องนะครับไม่รวมพระบูชานี้พูดถึงพระเครื่อง ก็คือพระพุทโธคังครับ พระพุทโธคัง ดีกรีก็นั่นแหละครับเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่า ดีกรีรูปเหมือนงาแกะรุ่นหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนกับพระพุทโธคังนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับรุ่นหนึ่งหลักหมื่นยังไงก็เกินหมื่นแน่ๆรุ่นสองก็เหมือนกันครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าที่ได้รับความนิยมถ้าเปรียบเทียบ2รุ่นนี้ก็รุ่นหนึ่งจะได้รับความนิยมมากกว่าแล้วก็ ราคาก็จะแพงกว่า รุ่นหนึ่งเนี่ยผมว่านะอาจจะ 15,000 ขึ้นนะ 15,000 ถึง 20,000 30,000 นะผมว่าแล้วแต่สภาพด้วยครับ แต่ที่มาก็ต้องดีครับ ไม่มีทำใหม่ไม่มีทำเสริมนะครับเพราะว่าช่างป๊อกเนี่ยก่อนที่จะแกะเนี่ยหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย ได้ให้อาจารย์พันธ์เนี่ยไปเอาตัว ช่างป๊อกไปเพื่อจะสาบานต่อหน้าหลวงพ่อว่า ถ้าหลวงปู่ไม่ได้สั่งให้แกะห้ามแกะเด็ดขาด ไปสอบสาบานต่อหน้าหลวงปู่เลยครับ ผมว่าเขาคงไม่กล้าหรอกตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ครับ ลูกเมีย ก็ยังอยู่ครบ ครับรุ่นสองก็เหมือนกันรุ่นสองก็เป็นหุ่มดอง รุ่นสองรุ่นหนึ่งเนี่ย หน้าช่วงหัวเนี่ยจะเหมือนกันเลยเพราะคนแก่คนเดียวกัน หูตาจมูกทรงหัวเหมือนกันหมดครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกันละกัน รุ่นนี้สองรุ่นนี้ก็อยู่หลักหมื่นนะครับ ถ้ารุ่นสาม รูปเหมือนงาแกะกับรุ่นสี่รูปเหมือนฐานธีรพุญโญ รุ่นนี้อยู่หลักพันกลางๆ พันปลายๆหมื่นต้นๆครับอยู่ที่ความสวยด้วย อยู่ที่ความสวย ถ้าสวยวิดวิดองค์ใหญ่ๆได้ครับหลักหมื่นขึ้นถึง 15,000 อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ เลย พันเล็บมือก็พันครับพันกลางๆได้ นี่แหละครับก็จะเป็น ตระกูลสายพระลูกศิษย์สร้าง ที่ผม จำได้นะถ้าใคร มีรุ่นอื่นที่ผมยังคิดไม่ได้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมอาจจะลืมไปบ้าง แต่ที่รู้แน่ๆที่หลักๆเลยนะเนี่ย9รุ่นเนี้ยคือยังไงก็มีราคาซื้อขายแน่นอน ซื้อไว้เก็บไว้ขายต่อยังไงก็ขายได้ครับ9รุ่นนี้ เก็บไว้ รุ่นหนึ่งนี่สร้างหลักร้อยครับร้อยไม่ถึง200อ่ะไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง200องค์ ที่ผมรู้มานะ รุ่นสองก็เหมือนกันรุ่นสองนี่น่าจะ200ต้นๆมั้งครับ นั่นแหละ รุ่นสามรุ่นสี่นี่ไม่รู้เลยผมไม่ค่อยแน่ใจแต่คงน้อยแหละเพราะว่าเป็นงาท่อนเดียวกัน เป็นงาที่หลวงปู่ อธิษฐานจิตแล้วก็นำไปแกะที่หลังครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆนึกขึ้นได้จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสวัสดีครับ